สวัสดีค่ะหมอขนมนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะหมอก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะว่าเอ๊ะในช่วงตั้งครรภ์นะคะสามเดือนแรกหรือว่าที่เราเรียกกันว่า First Trimester เนี่ยเขาจะมีอาการอย่างไรบ้างหรือว่าเราจำเป็นที่จะต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษอย่างไรนะคะทุกท่านเนี่ยก็จะได้ผ่านในช่วงที่เรียกว่ายากลำบากเกือบที่สุดนะคะของการตั้งครรภ์ไปได้เพราะว่าในช่วง First Trimester เนี่ยเป็นช่วงที่ร่างกายของผู้หญิงนะคะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างมากเดี๋ยวเรามาฟังข้อมูลกันค่ะ และก่อนที่เราจะไปฟังคลิปกันต่อนะคะก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะเวลาที่หมอลงคลิปถัดไปดีๆมีสาระเนี่ยเราก็จะได้ไม่พลาดกันค่ะ ค่ะเรามาเริ่มกันที่อย่างแรกก่อนเลยนะคะก็คือเป็นการแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของหมอขนมเองนะคะว่าในช่วง First Trimester เนี่ยเราเจอกับอะไรมาบ้างหลายคนนะคะก็จะทราบกันละว่าเออเราผ่านกระบวนการทำเด็กหลอดแก้วนะคะทำ icsi มานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลตัวเองในส่วนของตัว First Trimester หรือว่าช่วง period สามเดือนแรกเนี่ยจะมีความแตกต่างกันกับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์โดยวิธีการธรรมชาติค่ะเพราะว่าในช่วงสามเดือนแรกนะคะคนไข้ที่ผ่านกระบวนการทำเด็กหลอดแก้วมาเนี่ยอย่างแรกเลยนะคะคือเราจำเป็นที่จะต้องใช้ยาอย่างต่อเนื่องก็คือคุณหมอเนี่ยยังให้ฮอร์โมนที่ช่วยในเรื่องของการพยุงครรภ์เรามารับประทานเรามาสอดอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความยากลำบากเนี่ยก็จะมีมากกว่าคุณแม่ที่ตั้งครรภ์เองตามธรรมชาติซึ่งแน่นอนนะคะพอได้รับฮอร์โมนเสริมเข้ามาบวกกับฮอร์โมนที่รกเริ่มสร้างที่เราคุ้นชื่อกันนะคะว่าตัวเบต้า เอช ซี จี ตัวฮอร์โมนนี้เนี่ยจะเพิ่มในเรื่องของอาการข้างเคียงต่างๆที่เราเรียกว่าเป็น morning sickness หรือว่าอาการแพ้ท้องได้ในช่วง first trimester นั่นเองค่ะดังนั้นนะคะคุณแม่ที่ผ่านกระบวนการ ivf มาบางท่านเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเรามีอาการแพ้ท้องค่อนข้างมากกว่าคนไข้ที่เขาตั้งครรภ์เองคุณแม่ที่เขาตั้งครรภ์เองตามธรรมชาติค่ะสำหรับในเรื่องของประสบการณ์ส่วนตัวของหนมนะคะความยากลำบากก็อย่างที่บอกก็คือเราจำเป็นที่จะต้องใช้ยาอยู่นะคะทั้งยากินแล้วก็ยาเหน็บนะคะแต่ว่าในเรื่องของอื่นๆเนี่ยจริงๆหนมว่าดูแลตัวเองไม่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่มันจะเริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงกับตัวเองอย่างเช่นในเรื่องของการกินอาหารเราจะรู้สึกว่า มีอาการท้องอืดง่ายมากขึ้นนะคะอาหารย่อยช้าลงนะคะระบบลำไส้เราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยที่ค่อนข้างชัดเลยนะคะสำหรับภาวะบอดี้ในร่างกายนะคะจริงๆต้องบอกว่าหน้าท้องอะไรอย่างเงี้ยหลายๆท่านก็จะรู้สึกว่าเออยังไม่ได้ออกอะไรมากนะคะแต่ว่าอยู่ๆก็มีในเรื่องของอาการปัสสาวะถี่บ่อยขึ้นนะคะคือกินน้ำเท่าเดิมนะคะปกติอาจจะอั้นปัสสาวะได้นานนะคะหรือว่าไม่ค่อยปวดปัสสาวะแต่ว่ามีการปัสสาวะบ่อยขึ้นเนี่ยชัดเจนมากนะคะก็เป็นอิทธิพลนะคะของจากตัวฮอร์โมนเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่ามดลูกขยายใหญ่หรืออะไรนะคะ เพราะจริงๆแล้วมดลูกเขาเองยังไม่ได้ขยายเลย แต่ว่ามันเป็นอิทธิพลของตัวฮอร์โมนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออมีปัญหาในเรื่องของอยากเข้าห้องน้ำบ่อยขึ้น การปัสสาวะได้น้อยลงนะคะ ในส่วนนี้เองเนี่ยก็คือลุกเข้าห้องน้ำทุกคืนเลยนะคะ ก็เรียกว่าเปลี่ยนชีวิตเหมือนกันนะคะ ในช่วง First Trimester ก็หลายๆท่านนะคะ ที่เจอกับภาวะในเรื่องของระบบย่อยก็ดีเอง การกินอาหาร การเข้าห้องน้ำเนี่ยก็เอาใจช่วยนะคะ พอเข้าสู่ไตรมาสหลังนะคะ ผ่านไตรมาสแรกไปเนี่ย อาการดังกล่าวเนี่ยก็จะดีขึ้นค่ะ ถัดมาเรื่องการเปลี่ยนแปลงของร่างกายนะคะ จริงๆก็จะเริ่มรู้สึกว่ามีการขยายตัวนะคะ หรือว่าตัวบวมขึ้นนะคะ อย่างเช่นบางท่านเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเออมันมีหน้าอกที่ขยายใหญ่ขึ้นนะคะ แต่ว่าไซส์เนี่ยจริงๆสำหรับหนมเองอะคิดว่าในช่วง First Trimester เนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนไซส์มาก ก็คือชุดหลักๆก็ยังใส่ได้เหมือนเดิมนะคะ อย่างที่บอกไปหน้าท้องยังไม่ได้ขยายออกนะคะ แต่ว่าหน้าอกเนี่ยเราก็จะเริ่มว่าเออมันเริ่มมีการขยายมากขึ้น อื่นๆอย่างอื่นก็คิดว่าค่อนข้างเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรสำหรับส่วนตัว เรามาที่ในเรื่องของการดูแลที่เราต้องเฝ้าระวังกันนะคะ สำหรับในช่วงไตรมาสแรกนี้เองเนี่ย จุดสำคัญที่ ต้องคอยดูแลตัวเองหรือว่ามอนิเตอร์ตัวเองมากที่สุดก็คือห้ามมีเลือดออกทางช่องคลอดนะคะ อย่างบางหลายๆท่านเนี่ยถ้ามีเลือดออกปุ๊บเนี่ยคุณหมอจะบอกเลยว่าจะต้องรีบไปโรงพยาบาล โดยเฉพาะคุณแม่นะคะ หรือว่าหญิงตั้งครรภ์อย่างหนมเองเนี่ยที่ผ่านกระบวนการทำเด็กหลอดแก้วมา ก็คือมีความเสี่ยงที่ตัวอ่อนของเขานะคะ ยังไม่ฝังตัวดีกับผนังมดลูกเนี่ยมากกว่ากลุ่มคุณแม่ที่ตั้งครรภ์เองตามธรรมชาติ ดังนั้นนะคะ ถ้าสำหรับใครนะคะที่ผ่านอยู่ในช่วง trimester แรกหรือว่าไตรมาสแรกเนี่ยเองเนี่ยก็ต้องระวังในเรื่องของการยกของหนัก การออกแรงที่แบบมีแรงกดแรงเบ่งในช่องท้องนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่รู้ว่าตัวอ่อนเนี่ยเขาฝังตัวดีกับที่ผนังมดลูกแล้วหรือยังนะคะ แล้วก็อาการที่เราสังเกตได้ก็คือในเรื่องของปวดท้องน้อยนะคะ ปวดเกร็งช่องท้อง เลือดออกทางช่องคลอด อันนี้ถ้ามีอาการดังกล่าวก็ต้องรีบปรึกษาคุณหมอนะคะ ที่ที่เราทำการฝากครรภ์หรือว่าทำการให้ดูแลในเรื่องของการทำเด็กหลอดแก้ว ตัวหนุ่มเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ได้ดูแลอะไรตัวเองเป็นพิเศษมาก แต่ว่าเราก็เราพยายามระวังตามที่คุณหมอเขาแนะนำมาอีกที ก็คืออย่างที่บอกไปนะคะ ก็งดในเรื่องของการออกกำลังกายหนักๆไปก่อน เพื่อที่จะได้ให้มั่นใจได้ว่าตัวอ่อนกับตัวผนังมดลูกเนี่ยเขาได้ฝังติดกันแล้ว ก็สามารถผ่าน trimester แรกหรือว่าไตรมาสแรกมาได้ด้วยดีนะคะ ไม่ได้มีอาการข้างเคียงอะไร แต่ว่าเราก็ไม่เคยลืมในเรื่องของการใช้ยาพยุงการตั้งครรภ์อย่างสม่ำเสมอในช่วง สาม เดือนแรกค่ะ แล้วก็คำถามนะคะที่หลายคนสงสัยก็คือ เอ๊ะ แล้วอย่างในช่วง trimester แรกเนี่ยเรายังสามารถทำงานได้ปกติหรือเปล่านะคะ ก็งานที่ไม่ได้ออกแรงหนักนะคะ ก็คือทำงานนั่งออฟฟิศทั่วไปนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งตัวหมอเองตรวจคนไข้เนี่ยก็สามารถทำงานได้ปกติทุกอย่างไม่ได้หยุดพักงานเลยนะคะ แล้วก็ต้องบอกนะคะว่าสำหรับในเรื่องของอาการแพ้ท้องหรือที่เรียกว่า morning sickness ที่เป็นจากตัว beta เอช ซี จี ที่เขาสูงขึ้นเนี่ยในช่วงแรกที่ทำให้เราเกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วก็รู้สึกมีเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หนมเองนะคะก็พยายามปรับในเรื่องของการทานอาหารนะคะ ให้ทานเป็นมื้อเล็กๆนะคะ แต่ว่าทานถี่ขึ้น อันเนี้ยก็ช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ส่วนตัวเองนะคะก็มีการจิบน้ำนะคะ ตลอดทั้งวันเพื่อช่วยในเรื่องของการบรรเทาอาการคลื่นไส้ต่างๆนะคะ ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ตั้งครรภ์มาเนี่ยเรียกว่าแทบไม่มีอาการเลยนะคะ ก็คือสามารถทนได้อยู่ในภาวะนั้นได้ค่ะ ค่ะก็นี่นะคะก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะที่หนมอยากจะแชร์ว่าคุณแม่หลายๆท่านนะคะที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ในช่วงไตรมาสแรกเนี่ยสามารถเจอกับอะไรได้บ้างนะคะรวมถึงนะคะข้อควรระวังหรือว่าข้อพึงสังเกตเป็นพิเศษนะคะสำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ในช่วงไตรมาสแรกสำหรับในส่วนของวิตามินยาหรือว่าอาหารเสริมอะไรที่เราจะต้องรับประทานกันนะคะอันนี้เนี่ยเดี๋ยวหนมจะมีแยกไปอีกคลิปหนึ่งนะคะแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ